สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เรามาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ในการอธิบายนะครับอันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับต่อเนื่องจากเรื่องของอาหารและสารอาหารนะครับ เป็นเรื่องของการคำนวณหาปริมาณสารอาหารนะครับประเภทต่างๆในอาหาร นะครับ นะก็จะมี ในข้อสอบ โอเน็ต นะฮะเป็นบางปีนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับครูนิรุตก็เลย มาอัดคลิปสอนให้กับนักเรียนนะครับได้รับความรู้เสริมไป นะครับ อันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในโจทย์ข้อนี้นะครับนักเรียนบอกตารางปริมาณสารอาหารประเภทต่างๆในอาหารสี่ชนิด นะครับก็คืออาหารชนิดก ข ค และง นะครับประเภทของสารอาหารนะครับครูนิรุตได้สอนไปแล้วว่า สารอาหาร นะครับที่ให้พลังงานในหกประเภทเนี่ย สารอาหารที่ให้พลังงานเนี่ยก็จะมีอยู่สามประเภท นะครับอะไรครับ นี่แหละครับ ก็คือโปรตีนจำได้นะครับ ไขมัน แล้วก็คาร์โบไฮเดรต นะจำได้นะครับโปรตีนไขมัน และคาร์โบไฮเดรตนะครับเป็นสามสารอาหาร นะครับที่เรารับประทานแล้วจะให้พลังงานแก่ร่างกายนะครับส่วนวิตามินเกลือแร่และน้ำอันนั้นไม่ให้พลังงานแต่ร่างกายก็ขาดไม่ได้นะครับ ในในคลิปนี้นะครับครูจะ สอนการคำนวณนะฮะการหาค่าพลังงานต่างๆนะครับ สำหรับ โปรตีนและคาร์โบไฮเดรตเรียนจำได้นะครับในปริมาณหนึ่งกรัมเนี่ยจะให้พลังงานอันนี้บอกว่า สี่จุดห้า กิโลแคลอรี่ครูนุสอนไปว่า สี่ กิโลแคลอรี่นะครับก็จะก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ สี่ถึงสี่จุดห้า กิโลแคลอรี่แต่โจทย์ข้อนี้ให้พลังงานมา สี่จุดห้า กิโลแคลอรี่นะครับไขมันหนึ่งกรัมให้พลังงาน เก้า กิโลแคลอรี่เนี่ยเห็นไหมไขมันเนี่ยเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานสูงสุด แต่ร่างกายไม่ได้ดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานหลัก ร่างกายจะดึงดึงอะไรมาใช้เป็นพลังงานหลักครับคาร์โบไฮเดรตนะจำได้จำได้นะครับ อ่ะเรามาคำนวณกันเลย นะครับคำนวณก็เหมือนกับคำนวณทางคณิตศาสตร์เหมือนกันเลยครับนักเรียนเหมือนกับคำการคำนวณทางคณิตศาสตร์เลย นะครับอ่ะเดี๋ยวครู ขอลบก่อนตรงนี้นะครับอ่ะลบ นะครับ อ่ะอธิบายไปแล้วนะครับเรามาดูอาหารชนิดกอไก่ นะตรงไหนเอ่ย อ่ะเรามาดูอาหารชนิดกอไก่กัน กอไก่ก่อน โปรตีนสองกรัม นะ ไขมันหนึ่งกรัม คาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัม นะเราใช้หลักทางคณิตศาสตร์เข้ามาช่วยเราก็ดูสิครับ โปรตีนหนึ่งกรัมให้พลังงานเท่าไหร่ สี่จุดห้า กิโลแคลอรี่ใช่ไหมถ้าสองกรัมล่ะครับเท่าไหร่อ่ะเรามาดูทีละตัวเลย มาคำนวณกัน นะครับอ่ะ โปรตีนอันนี้สองกรัมใช่ไหมครับสองกรัมหนึ่งกรัมให้ สี่จุดห้า กิโลแคลอรี่เพราะฉะนั้นสองกรัมเท่าไหร่นักเรียนคูณเลยนะครับ อ่ะคูณนะครับคูณ สี่จุดห้า นะอ่ะ ทำไม นะ สองกรัมใช่ไหมสองคูณ สี่จุดห้า นะครับนะได้เท่าไหร่ครับ ทำเท่าไหร่ครับ เก้า เก้ากิโลแคลอรี่ ถูกไหมครับไขมันหนึ่งกรัมอาหารชนิดกอให้ไขมันหนึ่งกรัมไขมันหนึ่งกรัมเท่าไหร่ล่ะเก้ากิโลแคลอรี่ก็หนึ่งคูณเก้า เห็นไหมครับหนึ่งกรัมให้เก้ากิโลแคลอรี่อาหารชนิดกอให้พลังอาให้ไขมันกี่กรัมหนึ่งกรัมคูณกันได้เท่าไหร่ครับเก้า หนึ่งเป็นเก้า เก้ากิโลแคลอรี่ ต่อไปสุดท้ายครับคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ครับ คาร์โบไฮเดรต หนึ่งกรัมถูกไหมครับคาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัมเท่าไหร่ครับ หนึ่งกรัม เท่าไหร่ สี่จุดห้า กิโลแคลอรี่ก็หนึ่งคูณ สี่จุดห้า เท่าไหร่ครับได้ สี่จุดห้า กิโลแคลอรี่ เราก็มาบวกกันครับอ่าเพราะฉะนั้นอาหารชนิดกอนะฮะอาหารชนิดกอจะได้พลังงานรวมเท่าไหร่ครับเราก็มาบวกกันเลยนะครับเอาที่เราคูณได้เก้าของโปรตีนเก้ากิโลแคลอรี่ของไขมันและ สี่จุดห้า กิโลแคลอรี่ของคาร์โบไฮเดรตรวมกันได้เท่าไหร่ครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกกับ สี่จุดห้า เป็นเท่าไหร่นักเรียน นะสิบแปดบวกกับ สี่จุดห้า เป็น ยี่สิบสองจุดห้า กิโลแคลอรี่เราก็จดไว้ นี่ ยี่สิบสองจุดห้า กิโลแคลอรี่หน่วยหน่วยเป็นกิโลแคลอรี่ตรงนี้นะครับต่อไปมาดูอาหารชนิดขอไข่กันบ้าง นะฮะ อาหารชนิดขอไข่มีอะไร อ่ะมาดูนะครับอาหารชนิดขอไข่โปรตีนหนึ่งกรัมใช่ไหมอ่ะก็โปรตีนหนึ่งกรัมหนึ่งคูณเท่าไหร่โปรตีนเท่าไหร่ สี่จุดห้า ก็คูณ สี่จุดห้า เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่จุดห้า กิโลแคลอรี่ ไขมันกี่กรัมสองกรัมหนึ่งกรัมให้เก้ากิโลแคลอรี่เพราะฉะนั้นสองกรัมก็เท่าไหร่ก็สองคูณเก้าไงครับเท่ากับเท่าไหร่ครับเก้าคูณสองเป็นสิบแปดกิโลแคลอรี่ ต่อไปคาร์โบไฮเดรตกี่กรัมครับสองกรัมสองกรัมหนึ่งกรัมเท่าไหร่ สี่จุดห้า กิโลแคลอรี่ก็เป็นสองคูณ สี่จุดห้า เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่จุดห้าคูณสองได้เท่ากับเก้ากิโลแคลอรี่ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น จะได้พลังงานรวมเท่าไหร่ครับ เอามาบวกกันซิมาบวกกัน สี่จุดห้า บวก สิบแปด บวก เก้า อ่า สี่จุดห้า บวก สิบแปด เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น ยี่สิบสองจุดห้า ใช่ไหม ยี่สิบสองจุดห้า บวกกับอีกเก้าเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสองจุดห้า บวกอีกเก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจุดห้า สามสิบเอ็ดจุดห้า กิโลแคลอรี่ ถูกไหมครับอ่า นะครับบวกกันนะเอามาบวกกันนะฮะเอามาบวกกัน นะครับพลังงานแต่ละอาหารแต่ละประเภทนะครับ นะอ่ะต่อไป คอควายอาหารชนิดคอควายอาหารชนิดคอควายเรามาดูครับ อาหารชนิดคอควายเท่าไหร่โปรตีนสองกรัมใช่ไหมอ่ะสองกรัมหนึ่งกรัมเป็น สี่จุดห้า ก็ สี่จุดห้า คูณสองได้เท่าไหร่เก้าเก้า อ่าอันนี้ไม่มีไขมันคอควายไม่มีไขมันนะคอควายต้องการจะลดน้ำหนักหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ก็ไม่มีก็เป็นศูนย์ไป ก็เป็นศูนย์กิโลแคลอรี่ นะครับเพราะอะไรคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับต่อไป คาร์โบไฮเดรตสองกรัมก็สองคูณกับอะไรครับสองคูณกับ สี่จุดห้า นะคาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัม สี่จุดห้า สองกรัมก็เท่าไหร่ สี่จุดห้าคูณสองเป็นเก้า ถูกไหมครับเป็นเก้างั้นเอามาบวกกันเลยครับ เราก็มาบวกกัน ดูนะฮะ เรามาบวกกัน นะครับศูนย์ เก้า เก้าบวกศูนย์ก็เป็นเก้า นะเก้าบวกเก้าเป็น สิบแปดกิโลแคลอรี่ได้แล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูอาหารชนิดสุดท้ายนะงองูให้โปรตีนเท่าไหร่หนึ่งกรัม หนึ่งกรัมนะครับงองูให้โปรตีนหนึ่งกรัมหนึ่งกรัม ได้ สี่จุดห้า เพราะนั้นก็เป็นหนึ่งคูณกับอะไรครับหนึ่งคูณกับ สี่จุดห้า ได้เป็นเท่าไหร่ สี่จุดห้า กิโลแคลอรี่ไขมันหนึ่งกรัมให้เท่าไหร่ครับงองูให้ไขมันกินไขมันหนึ่งกรัมหนึ่งกรัมเก้ากิโลแคลอรี่ก็เป็นหนึ่งคูณเก้าได้เท่าไหร่ครับ เก้า คาร์โบไฮเดรตกี่กรัมครับงองูหนึ่งกรัมก็เป็นหนึ่งคูณกับ สี่จุดห้า กิโลแคลอรี่นะก็เป็นเท่าไหร่ครับ สี่จุดห้า นะครับเป็น สี่จุดห้า เราก็เอามาทำไมกันเราก็มาบวกกันครับนี่เราคูณได้มาบวกกัน มาบวกกันได้เท่าไหร่ครับ สี่จุดห้า บวก สี่จุดห้า เป็นเท่าไหร่ ก็เหมือนกับ สี่คูณจุดห้า คูณสองอ่ะก็ได้เก้า เก้าบวกเก้าอีกตัวตัวนี้เป็นเท่าไหร่สิบแปดครับ สิบแปดกิโลแคลอรี่เอาละครับเพราะฉะนั้นเราก็มาเปรียบเทียบสิครับว่าอาหารแต่ละชนิดนั้น ที่ใดให้พลังงานมากที่สุดกอไก่ให้พลังงานรวม ยี่สิบสองจุดห้า กิโลแคลอรี่ขอไข่ให้พลังงานรวม สามสิบเอ็ดจุดห้า กิโลแคลอรี่ขอควายให้พลังงานรวม สิบแปด กิโลแคลอรี่งองูให้พลังงานรวม สิบแปด กิโลแคลอรี่ขอควายงูจะเท่ากันเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถามว่าอะไรถามว่าจากตารางและสิ่งที่กำหนดให้ อาหารที่ใดให้ค่าพลังงานสูงสุดให้ค่าพลังงานสูงสุดก็คืออะไรครับนี่ไงครับ สามสิบเอ็ดจุดห้า กิโลแคลอรี่คืออาหารชนิดขอไข่นั่นเองว่าเราตอบตัวเลือกที่สองครับขอไข่เห็นไหมครับง่ายไหมครับนักเรียนง่ายนะครับ เอาละนะนักเรียนก็กลับไปรีรันแล้วก็ดูใหม่นะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเพียงแค่นี้นะครับอันนี้ให้นักเรียนได้ไปทบทวนกันนะเดี๋ยวเวลาสอบเก็บคะแนนแล้วนักเรียนจะได้ทำได้ นะครับอันนี้ อืมก็ให้นักเรียน ไปดูนะ ดูกลับไปกลับมาถ้าไม่เข้าใจก็ก็ไลน์ถามได้นะไลน์ไลน์ไลน์ส่วนตัวหรือจะไลน์ในกลุ่มถามได้เลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับให้นักเรียนไปทบทวนนะครับ